กะเพราอร่อยอร่อย มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆกับข้าววันนี้ฝนตกเราก็เลย ใส่เสื้อกันหนาวสักหน่อย อากาศดีมาก ลูกค้าเขาบอกว่า โอ้โห กะเพราที่นี่อร่อยสุดๆไปเลยนะคะฝีมือป้าดิยวันค่ะ เราคิดว่าอร่อย ลงมือทำนี่รสชาติออกมาจะเยี่ยมเลยนะคะ แบบว่า วันนี้จะกินข้าวกับอะไรเนาะโอ้จะทำ ฝีมือยังอร่อยเหมือนเดิม เมื่อก่อนไปทำงานนะคะไปทำงาน ต่างๆค่ะกับข้าวไทยสมมติกับข้าวไทยจะไม่ค่อยทำนะคะแต่ว่านานๆทีทำ อร่อยนะคะ ยางมะตูมเยิ้มๆเลยนะคะ เราคิดว่าอร่อย ลงมือทำนี่รสชาติออกมาจะเยี่ยมเลยนะคะ แบบว่า วันนี้จะกินข้าวกับอะไรเนาะโอ้จะทำนี้ พอดีมีฟักทอง เราก็ใส่ฟักทองไปเลยนะคะหั่นบางๆค่ะ ไอ้นู่นก็ไม่อยากกินจะทำไอ้นี่ก็ไม่อยากกิน ไม่อร่อยค่ะวันนั้นแต่ถ้าเนี่ยเราคิดว่าเราทำแบบนี้น่าจะอร่อยนะคะ ก็อร่อยจริงๆ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆกับข้าววันนี้ อร่อยมากๆเลยค่ะ นี่ อยากให้เพื่อนๆได้ชิมค่ะ อร่อยสุดๆไปเลยค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมวิดีโอนี้ยางมะตูมเยิ้มๆเลยนะคะ มากเลยฝนตก อร่อยค่ะ นี่ก็คือฟักทองนะคะ ค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศฝนตกนะคะ สวัสดีจ้าพี่น้อง นี่ก็มากินผัดกะเพรา หมูสับฟักทองนะคะ พร้อมด้วยนี้ ก็มี ไข่ดาว ก็มี ไข่ดาวไอ้นู่นก็ไม่อยากกินจะทำไอ้นี่ก็ไม่อยากกิน ไม่อร่อยค่ะวันนั้น แต่ถ้าเนี่ยเราคิดว่าเราทำแบบนี้น่าจะอร่อยนะคะ ก็อร่อยจริงๆ เราคิดว่าอร่อย ลงมือทำนี่รสชาติออกมาจะเยี่ยมเลยนะคะ แบบว่า วันนี้จะกินข้าวกับอะไรเนาะโอ๊ยจะทำไอ้นู่นก็ไม่อยากกินจะทำไอ้นี่ก็ไม่อยากกิน ไม่อร่อยค่ะวันนั้น แต่ถ้าเนี่ยเราคิดว่าเราทำแบบนี้น่าจะอร่อยนะคะ ก็อร่อยจริงๆ พอดีมีฟักทอง เราก็ใส่ฟักทองไปเลยนะคะ หั่นบางๆค่ะ อร่อย อยากให้เพื่อนๆได้ชิมค่ะ อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่รับชมวิดีโอนี้ อร่อย ต่างๆค่ะ กับข้าวไทยสมมติกับข้าวไทยจะไม่ค่อยทำนะคะ แต่ว่านานๆทีทำ อร่อยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ กับข้าววันนี้ ทำกับข้าวอีสานทำกับข้าว อีสานค่ะพวกอ่อมพวกแกงทำกับข้าวอีสานทำกับข้าว อีสานค่ะพวกอ่อมพวกแกง ก็มี ไข่ดาวนี้ อร่อย ต่างๆค่ะ กับข้าวไทยสมมติกับข้าวไทยจะไม่ค่อยทำนะคะ แต่ว่านานๆทีทำ อร่อยนะคะ เราไม่มีแครอทค่ะ ปกติก็จะใส่แครอทนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ชิมค่ะ อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่รับชมวิดีโอนี้ ปกติจะเป็นคนชอบ วันนี้ฝนตกเราก็เลย ใส่เสื้อกันหนาวสักหน่อย อากาศดีมาก ยางมะตูมเยิ้มๆเลยนะคะ กะเพราอร่อยอร่อย ค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศฝนตกนะคะ ก็มี ไข่ดาว มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ กับข้าววันนี้ ลูกค้าก็บอกว่า โอ้โห กะเพราที่นี่อร่อยสุดๆไปเลยนะคะฝีมือปริยวันค่ะ วันนี้ฝนตกเราก็เลย ใส่เสื้อกันหนาวสักหน่อย อากาศดีมาก อร่อยมากๆเลยค่ะ ต่างๆค่ะกับข้าวไทยสมมติกับข้าวไทยจะไม่ค่อยทำนะคะแต่ว่านานๆทีทำ อร่อยนะคะ ต่างๆค่ะกับข้าวไทยสมมติกับข้าวไทยจะไม่ค่อยทำนะคะแต่ว่านานๆทีทำ อร่อยนะคะ สวัสดีจ้าพี่น้อง นี่ก็มากินผัดกะเพรา หมูสับฟักทองนะคะ พร้อมด้วย อยากให้เพื่อนๆได้ชิมค่ะ อร่อยสุดๆไปเลยค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมวิดีโอนี้ เราไม่มีแครอทค่ะปกติก็จะใส่แครอทนะคะเราคิดว่าอร่อย ลงมือทำนี่รสชาติออกมาจะเยี่ยมเลยนะคะ แบบว่า วันนี้จะกินข้าวกับอะไรเนาะโอ๊ยจะทำเราคิดว่าอร่อย ลงมือทำนี่รสชาติออกมาจะเยี่ยมเลยนะคะ แบบว่า วันนี้จะกินข้าวกับอะไรเนาะโอ๊ยจะทำ วันนี้ฝนตกเราก็เลย ใส่เสื้อกันหนาวสักหน่อย อากาศดีมาก ปกติจะเป็นคนชอบค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศฝนตกนะคะ มากเลยฝนตก อร่อยค่ะ นี่ก็คือฟักทองนะคะ ค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศฝนตกนะคะ เราไม่มีแครอทค่ะ ปกติก็จะใส่แครอทนะคะ เราคิดว่าอร่อย ลงมือทำนี่รสชาติออกมาจะเยี่ยมเลยนะคะ แบบว่า วันนี้จะกินข้าวกับอะไรเนาะ โอ๊ย จะทำ สวัสดีจ้าพี่น้อง นี่ก็มากินผัดกะเพรา ผัดกะเพราหมูสับฟักทองนะคะ พร้อมด้วยไอ้นู่นก็ไม่อยากกิน จะทำไอ้นี่ก็ไม่อยากกิน ไม่อร่อยค่ะวันนั้น แต่ถ้าเนี่ยเราคิดว่าเราทำแบบนี้น่าจะอร่อยนะคะ ก็อร่อยจริงๆ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ กับข้าววันนี้ค่ะ